พระราชนิพนธ์ไกรทองสองเล่ม เขียนเต็มตัวบรรจง ลงเส้น สอง ใครติเตียนแล้วเขียนจะเป็นบอง ถึงจะต่อก็เป็นยากลำบาก คิด ทรงประดิษฐ์คิดใส่ ให้เป็นกลอน ว่าให้ รำเต้นเล่นละคร งอนจริต แต่ก่อนเก่าได้ดู อยู่เป็นนิด บำรุงจิตบำเรอเรา ชาว ประชา จะจับความตามต่อเป็นข้อ ข่าว ถึงชมเจ้า ไกรทอง คง สา สมสู่อยู่ด้วย วิมาลา สุขาในธรรมสำราญ ใจ เสพสุขในคูหา อยู่อย่างนั้น จะสำคัญวันคืนก็ไม่ได้ ป่านนี้น้องสองนางเป็นอย่างไร วิชาไส จะเสื่อมสี ที่เรียน รู้ เอ้ยอย่าเลยจะชวนนางขึ้นไป เลี้ยงเป็นเมียไว้ จะดี อยู่ คิดพลางทางเรียกยอดชู ชมตรูวิมาลา ยา ใจ
วิมาลาจ๋า วิมาลา วิมาลาของพี่ไกลอยู่ไหนจ๊ะ
จ้าจ้า เจ้าขาหม่อม
วิมาลา
พี่หม่อมกายจ้า หม่อมกาย
อุ้ย
ตกใจอะไรหม่อมกาย